สวัสดีครับ ผมชื่อโบเก้ เด็กชายนวรุตผู้รอด อายุ 7 ขวบครับ ตอนนี้เป็นฤดูฝนแล้ว เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นเมฆฝนก้อนใหญ่ๆ ครึ้มๆบนท้องฟ้า วันนี้ผมมีนิทานสนุกๆ เกี่ยวกับเจ้าก้อนเมฆมาเล่าให้ทุกคนฟังด้วยครับ พร้อมไหมครับ นิทานเรื่องก้อนเมฆมีน้ำใจ เรื่องและภาพโดยคุณณภัสสรชัยมโนวงศ์จากสำนักพิมพ์นานมีบุ๊คส์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ อาณาจักรอันอุดมสมบูรณ์ ผู้คนอยู่กันอย่างสงบสุข แต่แล้ววันหนึ่ง ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เจ้าก้อนเมฆผู้โลภมากลอยผ่านมา มันอยากจะเป็นเมฆก้อนที่ใหญ่ที่สุด จึงเริ่มดูดน้ำจากทั่วทุกมุมของอาณาจักรแห่งนี้ มันดูดน้ำตลอดเวลา ทั้งกลางวันและกลางคืน ยิ่งดูดน้ำเข้าไปมาก ตัวของมันก็ยิ่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้น ในขณะที่น้ำทะเลกลับลดลง ลดลงไปทุกที นี่นี่ แบ่งน้ำให้ฉันบ้างสิ ทะเลบอกเจ้าก้อนเมฆแต่มันไม่สนใจ เหล่านักเดินทางที่มาจากแดนไกลเพื่อมาหาแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ณอาณาจักรแห่งนี้ ต่างก็ต้องผิดหวัง เพราะน้ำในทะเลและแม่น้ำลำคลอง แห้งเหือดไปหมด เจ้าก้อนเมฆตกใจ เอ๊ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฉันเหรอเนี่ย ก้อนเมฆมองลงมาเห็นแต่ผืนดินที่แห้งแล้ง ไม่อุดมสมบูรณ์เหมือนตอนที่มันเพิ่งมาถึงเลย เมื่อไม่มีน้ำ ต้นไม้ต่างๆ ก็ค่อยๆเหี่ยวเฉาตามไปด้วย ผู้คนไม่มีแม้แต่น้ำจะอาบหรือดื่มกิน เจ้าก้อนเมฆรู้สึกผิดมากขึ้นเรื่อยๆ มันได้เป็นเมฆก้อนที่ใหญ่ที่สุดแล้ว แต่กลับไม่มีความสุข แถมยังหนักอีกด้วย ในที่สุดเจ้าก้อนเมฆก็สำนึกผิด มันกลั่นน้ำลงมาเป็นหยดฝน น้ำ น้ำ ฝนตกลงมาแล้ว ผู้คนในอาณาจักรตื่นเต้นดีใจ ทุกคนเต้นรำท่ามกลางสายฝนด้วยความยินดี เจ้าก้อนเมฆมีความสุขที่สุด เพราะพอได้ให้น้ำ ตัวของมันก็เบาสบาย คนที่ได้รับก็มีความสุขและเย็นสดชื่น สิ่งที่เจ้าก้อนเมฆไม่รู้คือ น้ำที่ส่งลงไปนั้นจะถูกหมุนเวียนกลับมาเป็นวัฏจักรไม่รู้จบ ทั้งหมดนี้ก็เพราะมันมีน้ำใจ เพื่อนๆควรมีน้ำใจต่อกันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย